สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกันอีกแล้วกับแม่หมอติ่งน้อยอ่านไพ่ทาโร่วันนี้มาพบกันกับดวงความรักรายสัปดาห์นะคะของชาวราศีกุมภ์ค่ะวันนี้ชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะกรอบการทำนายสัปดาห์นี้ก็ แปดถึงสิบสี่ มีนาคมเป็นกรอบเวลาคร่าวๆที่กำหนดไว้นะคะอาจจะเร็วกว่าหรือนานกว่าวันที่กำหนดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะไม่ใช่ดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่ง ก็ให้ดูเป็นแนวทางก็พอนะคะการอ่านไพ่ก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมสำหรับชาวราศีกุมทุกคนนะคะ ก็พิจารณาดูเนาะ เอามาเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดได้ไพ่เจ็ดเหรียญคือมีเจ็ดเหรียญมีแปดเหรียญนี่บอกได้เลยว่าณตอนนี้ชาวราศีกุมโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะไพ่เหรียญขึ้นมาเลยกำลังพยายามที่จะสร้างความมั่นคงนะคะสร้างความมั่นคงให้กับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานของตัวเองนะคะและก็ ขอใช้คำว่าใช้ความพยายามมากๆนะคะมีความอดทนค่อนข้างสูงเพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ แต่ มองว่าที่ผ่านมาก็ก็หนักพอสมควรนะคะอดทนมาพอสมควรละตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่กำลังวางแผนอะไรใหม่ๆอยู่นะคะวางแผนว่าเอ่อจะไป ทางไหนดีหรือจะทำอะไรเพิ่มเติมหรือเพื่อที่จะให้มันแบบว่า รายได้มากขึ้นกว่านี้หรือความมั่นคงดีกว่านี้มีความก้าวหน้ามากกว่านี้อะไรประมาณนี้ ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีหนึ่งถ้วยเข้ามา คนโสดราศีกุมเนี่ยหนึ่งถ้วยเข้ามาเนี่ย มีความรู้สึกดีๆในเรื่องความรักเข้ามาอยู่แล้วนะคะเอ่ออาจจะ มีคนเข้ามาชอบหรือเราอาจจะไปถูกใจใครอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะบ่งบอกถึงความรู้สึก เหมือนกับว่ามันมีมันมีความรู้สึก เรื่องความรักเข้ามานะคะ แต่ทีเนี้ย มีสองเหรียญสองเหรียญแล้วก็สี่ดาบนี่เป็นตัวสกัดดาวรุ่งนะคะ สี่ดาบนี่คือกำลังเหนื่อยอยู่นะคะกำลังเหนื่อยอยู่ไม่ว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจแหละสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นี่ไม่พร้อมเลยยังไม่ต้องการเริ่มต้นอะไรตอนนี้นะคะคือที่ผ่านมาบางคนอาจจะบอกว่าเอ่อ เจ็บมาหนักอะยังยังยังไม่อยากจะเริ่มอะไรตอนนี้ยังอยากอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะแล้วก็ สองเหรียญนี่บางที อาจจะเข้ามาหลายคนนะคะหรือ บ่งบอกถึงความลังเลของชาวราศีกุมอยู่บางคนอาจจะไม่ได้เข้ามาหลายคนอาจจะคนเดียวก็ได้แต่มีความลังเลอยู่ยังไม่ยังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะถ้าสมมติบางคนคุยสองคนสามคนก็ยังคุยอยู่อย่างนั้นแหละยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะคะ หกถ้วย หกถ้วยสำหรับบางท่านนะคะชาวราศีกุมอาจจะ มีการกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ของคนรักเก่าหรือคนที่เคยคุยกันนะคะคนที่เคยคุยกัน อาจจะกลับมาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งไม่ได้ ไม่ได้บ่งบอกถึงว่ากลับมาติดต่อครั้งเนี้ย จะคบกันต่อหรือจะอะไรไม่ไม่ไม่มีความหมายในในเชิงนั้นออกมานะคะต้องดูในดูกันต่อไปในอนาคตแต่มันเหมือนกับว่ามันมีการติดต่อกลับมาหรืออาจจะหมายถึงตัวชาวราศีกุมเองนะคะอาจจะนึกถึงขึ้นมา นึกถึงความรักเก่าแต่ก็แต่ก็อย่างว่าเนาะบางทีพอมีมีคนใหม่เข้ามามันก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับบางท่านนะคะแต่มันมีแวบขึ้นมาอยู่แล้วแหละเออสำหรับคนรักเก่า ทีนี้สามเหรียญสามเหรียญมันเหมือนกับว่าเออคือจริงๆมองในเรื่องของเอ่อถ้าเป็นคนโสด ก็น่าจะหมายถึงในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะการงานหรือการจะต้องการขยับขยายงานให้มากขึ้นให้ก้าวหน้ามากขึ้นก็จะเป็นเรื่องพวกนั้นหรืออาจจะหมายถึง ถ้าพูดในแง่ความรักความสัมพันธ์คนที่เข้ามา คนที่เข้ามาคุยกับเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มาในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานหรือการติดต่อประสานงานเรื่องงานกันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะประมาณนี้นะไพ่ใบเนี้ย The Fool The Fool กับ The Star บ่งบอกถึงว่าคุณมีความสุขกับความโสดของตัวเองค่อนข้างมากนะคะมีความสุขแล้วก็ค่อนข้างจะผ่อนคลายได้ทำตามใจตัวเองนะคะบางทีก็มี อาจจะมี อารมณ์ที่เหมือนกับว่าบางทีก็อาจจะอยากเริ่มต้นใหม่บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดสินใจไม่ต้องการที่จะผูกมัดอะไรกับใครนะตอนนี้ The Star เนี่ย คุณมีความสุขกับวันนี้แล้วนะคะยังไม่อยากผูกมัดเหมือนกันแล้วก็ในบางอารมณ์ยังรู้สึกเข็ด ยังรู้สึกเข็ดกับความรักอยู่เลยนะคะมีสามดาบขึ้นมาด้วยมีความวิตกกังวลพอสมควรมันเหมือนกับว่า ความรู้สึกผิดหวังกับ กับเรื่องเดิมอะเรื่องเก่าอะสำหรับบางท่านอาจจะยังอยู่นะคะมีสามดาบอยู่ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรตอนนี้นะคะแล้วก็ยังมีความสุขกับชีวิตโสดอยู่ประมาณนั้น ดูสรุปให้นะคะ The Lovers ห้าไม้เท้า The Emperor ใครบางคนอาจคนที่เข้ามาคุยด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกุมนะคะเมถุนหรือจะเป็นเมษหรือเป็นชาวต่างชาติอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะคนที่เข้ามาคุยณตอนนี้ สามถ้วยนะคะ The Empress โอเคเอ่อน่าจะยังไม่มีความชัดเจนในความรู้สึกของชาวราศีกุมนะคะยังไม่มีความชัดเจนห้าไม้เท้าคือเอ่อมันยังวุ่นวายอยู่ <laughs> ยังยังไม่ลงตัวในเรื่องความรู้สึกของตัวเองนะคะยังไม่ลงตัวเอ่อไพ่ The Lovers ก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ดีไหมหรือยังไงนะคะ The Emperor ก็ยังบ้างานอยู่ยังโฟกัสเรื่องงานเรื่องเอ่อ ชีวิตส่วนตัวที่แบบว่าขอใช้คำว่าบ้างานนั่นแหละเหมาะที่สุดและ The Emperor ภารกิจเรื่องงานเรื่องครอบครัวส่วนตัวนี่ค่อนข้าง หนักแล้วนะคะ The Empress ก็เหมือนกัน The Empress มันเป็นเรื่องของเอ่อบางทีขอใช้คำว่าความรักคือไพ่ใบนี้โสดไม่นานมันมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะคุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็น่า มีแต่คนอยากจะเข้ามาประมาณนั้นแต่ทีเนี้ยเอ่อ The Empress เนี่ยบ่งบอกถึงว่าตัวตัวคุณเองคุณก็เอ่อ เหมือนกับว่าต้องได้คอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่เรื่อยอะค่ะมีภารกิจที่ต้องช่วยเหลือคนโน้นคนนี้คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะชาวราศีกุมก็จะมีผู้หญิงคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำหรือเอ่อมีคนเข้ามารักมาชอบอะไรประประมาณเนี้ย ก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะคะ The Empress แล้วก็ สามถ้วยสำหรับบางท่านความสัมพันธ์อาจจะณตอนนี้อาจจะเป็นในฐานะเพื่อนนะคะที่คุยคุยกันอยู่ยังไม่ได้พัฒนานะคะอาจจะเป็นในฐานะเพื่อนถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะมีการไปกินข้าวนัดกันไปเที่ยวหรือเอ่อมีปฏิสัมพันธ์บ้างนะคะ สังสรรค์ปาร์ตี้อะไรประมาณนี้แต่ก็ยังเป็นในเชิงมิตรภาพของความเป็นเพื่อนมากกว่าคู่รักอยู่ดีนะคะเอ่อ The Empress คือจะช้าหน่อยนะคะเป็นไพ่ธาตุดินการพัฒนาความสัมพันธ์จะค่อนข้างช้านะคะแล้วก็อาจจะเนี่ยมี The Lovers ขึ้นมาเนี่ยการตัดสินใจไม่ง่ายนะคะยังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นในตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ ยังยัง ยังไม่มีข้อสรุปให้ตัวเองนะคะ สำหรับคนโสดราศีกุมนะคะประมาณนี้นะคะยังต้องใช้เวลาอยู่ถ้าคุยก็ยังคุยได้ทุกคนยังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นนะคะยังโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินที่จะต้องทำให้มันมั่นคงมากขึ้น สำหรับบางคนที่ยังมีการติดต่อจากคนรักเก่ามาหรือยังนึกถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องให้กำลังใจกันนะคะตัดสินใจดีๆเนาะ รอดูไปนะคะ ต่อไปเป็นคนมีแฟนนะคะมีแฟนมีคน รักหรือมีคนคุยด้วยอยู่ณตอนนี้นะคะชาวราศีกุม จะมีไพ่ของตัวชาวราศีกุมเองแล้วก็ไพ่ของคนที่เราคุยด้วยนะคะ ซึ่งเวลาอ่านไพ่ออกไปนี่อาจจะสลับกันได้นะคะก็ต้อง ขอให้ชาวราศีกุมพิจารณาดูนะคะเพราะพอมันเป็นการอ่านใน ภาพรวมมันก็อาจจะ สับสนกันอยู่บ้างลองพิจารณาดูนะคะใครเป็นใคร จะเริ่มที่ไพ่ชาวราศีตุลก่อนนะคะห้าใบ ใบแรกได้เด็กถือเหรียญนะคะ ใบที่สองเก้าดาบ อัศวินดาบนะคะ ชาวราศีกุม สองไม้เท้า สเตรน ทีนี้ไพ่ของคนที่เราคุยด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าอาจจะสลับกัน อัศวินไม้เท้า สองดาบค่ะ เก้าเหรียญ สี่ไม้เท้า เก้าไม้เท้า แถวบนนะคะ แถวบน เด็กถือเหรียญ ความสัมพันธ์อาจจะเริ่มต้นยังไม่นานมากนะคะมองว่า ยังไม่นานมากแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงที่ว่าจะรอดูว่าความสัมพันธ์จะได้พัฒนาต่อไปถึงไหน ยังไม่มีใครรู้นะคะอนาคตยังไม่มีใครรู้ ใครบางคนนะคะชาวราศีกุมบางคน อาจจะคุยกับชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะเมถุนตุลกุมหรือจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูก็เป็นไปได้เหมือนกันมีราศีสิงห์อยู่ด้วยนะคะ ทีนี้เก้าดาบเก้าดาบกับอัศวินดาบ สองไม้เท้าสเตรนนี่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องอารมณ์อยู่เหมือนกันนะคะแถวบนตอนนี้มีเรื่องที่จะต้องมันถึงจุดที่ต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมองว่า ตัวตัวชาวราศีกุมเองมีเรื่องที่ต้องคิดมันเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์มันมันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะคือก้าวดาบขึ้นมาเนี่ยมีปัญหาอยู่แล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องที่คับข้องปัญหาคับข้องใจบางสิ่งบางอย่างเอ่อทีเนี้ย ไม่รู้ว่าอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะมีอัศวินดาบขึ้นมาความสัมพันธ์ไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่นะคะอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันบ่อยครั้งนะคะเพราะว่าอาจจะด้วยเรื่องของการควบคุมอารมณ์ที่บางคนอาจจะพูดจา ปากไวไปหน่อยผงผางนะคะนึกยังไงพูดอย่างนั้นแล้วก็ไม่ค่อยยอมกันนะคะแต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันลักษณะนี้ แล้วก็อาจจะมองว่าอาจจะใจร้อนไปนิดนึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ใจร้อนเหมือนกับว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจประมาณนั้นตัวคนรักอาจจะไม่ได้ดั่งใจหรือ ความสัมพันธ์ที่เป็นไปอาจจะไม่ได้ดั่งใจประมาณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ กำลังกำลังคิดอยู่เหมือนกัน <laughs> ว่าว่าจะยังไงดีบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะสองไม้เท้าอาจจะอยู่ห่างกันหรือบางคนอาจอยู่ใกล้บางคนอยู่ใกล้แต่อาจจะเกี่ยวพันกันในเรื่องของงานก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อัศวินไม้เท้าอยู่อีกฝ่ายนึงเนี่ยเอ่อมองว่าฝ่ายนี้ค่อนข้างที่จะ เดินทางบ่อยในเรื่องงานนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ค่อยได้เจอกันสำหรับบางท่านนะคะ สเตนนี่ค่อนข้างต้องใช้ความอดทนเหมือนกัน คือไพ่ใบนี้ต้องต้องอยู่กับตัวเองค่อนข้างมาก นะคะพึ่งพาตัวเองในทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีความแตกต่างกันหลายสิ่งหลายอย่างระหว่างสองคนนะคะที่คบกันอาจจะเป็นอายุที่แตกต่างกันหรือสถานะทางสังคมก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ไพ่เด็กถือเหรียญบ่งบอกว่าบางทีในเรื่องการงานการเงินหรือฐานะทางสังคมมันเป็นเพิ่งจะเริ่มต้นกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งมีเก้าเหรียญขึ้นมาค่อนข้างพร้อมในเรื่องของฐานะ ถึงแม้ว่าหน้าที่การงานอาจจะอยู่ใน ในระดับเดียวกันก็ตามแต่ แต่พอเก้าเหรียญขึ้นมามันเหมือนกับว่าฝ่ายเนี้ยเขา มันเหมือนกับว่า เหมือนคนที่อยู่สุขสบายมาตั้งแต่เกิดอะค่ะ คนที่อยู่สุขสบายมาตั้งแต่เกิด แล้วก็ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย แต่อีกฝ่ายหนึ่งอะสเตรนขึ้นมาเนี่ย พึ่งพาตัวเองมาตลอด บางคนสู้ชีวิตด้วยซ้ำมาตั้งแต่เด็กๆประมาณเนี้ย ไม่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 ได้มีครอบครัวเป็นเป็นเป็นฐานให้ประมาณเนี้ย แรงสนับสนุนจากภายนอกค่อนข้างน้อยต้องดิ้นรนเองเป็นเป็นหลัก อาจจะมีความแตกต่างในด้านนี้ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ขอใช้คำว่า สองไม้เท้ากับเก้าเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไม่ได้หวาน มันไม่ใช่แบบแบบโรแมนติกมากๆนะคะ มันเหมือนมันยังไม่สมบูรณ์ มันมีความเป็นเพื่อนมากเกินไปในความสัมพันธ์ มันเหมือนกับว่าสมมุติว่าเราเราคบกันเนี่ยเป็นแฟนเนี่ย แต่มันเหมือนกับการใช้ชีวิตหลายสิ่งหลายอย่าง มันมีอิสระอยู่ในนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกัน ความรู้สึกอ่ะมันมันมันเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่านะคะ มันก็เลยอาจจะ นิ่งๆไปหน่อย มีสี่ไม้เท้าขึ้นมาด้วยในฝ่ายนี้มันเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์มั่นคงระดับหนึ่งแหละ แต่มันจะนิ่งไปนิดนึงนะคะ หรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ให้เวลากับครอบครัวค่อนข้างเยอะ ใช้ชีวิตกับครอบครัวกับเพื่อนของตัวเองมากกว่าใช้ชีวิตกับแฟนด้วยซ้ำไปนะคะ แถวบนเนี่ยกำลังมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันนะคะ มันมีจุดที่จะต้องเป็นทางทางแยกทางเลือกที่ว่าจะไปไปทางไหนดีอะไรประมาณนี้ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งสองดาบขึ้นมาเหมือนกันกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน แสดงว่า ต่างฝ่ายต่างรับรู้ว่ามันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้แหละว่าปัญหาอะไร เก้าไม้เท้า ทางนี้เขาก็อึดอัดนะคะ ความสัมพันธ์ไม่เป็นดั่งที่คิดเหมือนกัน ทางนี้เก้าดาบ ทางนี้เก้าไม้เท้า คนนี้อึดอัด แต่คนนี้เหมือนกับว่าก็หวังหวังอยู่ลึกๆว่ามันจะดีขึ้นนะคะ มีการรอคอยอยู่ ถึงแม้ว่าบางอารมณ์จะรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน แต่ก็ยังอดทนรอ รอว่าเผื่อวันใดวันหนึ่งสถานการณ์มันจะดีขึ้นประมาณนี้ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ส่วนฝ่ายนี้รู้สึกว่าจะคิดมากกว่า แถวบนจะคิดจะจะมีเรื่องที่ต้องกังวลมากกว่า แล้วก็คิดในมุมมองที่ร้ายๆมากกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ห้าใบนะคะ ชาวราศีกุม The Chariot นานๆเจอกันทีนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ใครบางคนอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎหรือต่างชาตินะคะ สองเหรียญ Temperance เจ็ดดาบ สิบดาบนะคะ ทีนี้ขอบทสรุปห้าใบเหมือนกันนะคะ เด็กถือดาบ The Moon แปดดาบ Death แปดถ้วย โอเค บทสรุปพร้อมคำแนะนำห้าใบนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์อย่างที่บอกว่า ใครบางคนอาจจะคุยกับต่างชาตินะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันด้วยนะคะ เจอกันไม่บ่อย เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ ต้องใช้คำว่าเขาเดินทางบ่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานนี่แหละ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้สักเท่าไหร่นะคะ สองเหรียญกับ Temperance เนี่ยมองว่ามันยังมีการปรับ มันต้องปรับตัวเข้าหากันอีกค่อนข้างเยอะ มันมีความไม่สมดุลอยู่ในความสัมพันธ์อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของอายุหรือเป็นเรื่องของฐานะ ทางสังคม ฐานะหลายสิ่งหลายอย่าง ศาสนาเชื้อชาติอะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งจะต้องมีการปรับอยู่นะคะ Temperance เนี่ยต้องปรับตัว บางทีอาจจะมีเรื่องของการ เรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนเปลี่ยนงานอะไรพวกเนี้ยเพื่อที่จะทำให้ ความสัมพันธ์มันลงตัวมากขึ้นก็ได้ บางคนอาจจะเหมือนกับว่าอยู่ไกลกันมากเกินไป อาจจะมีการพูดคุยว่าถ้าเราย้าย ถ้าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งย้ายมาอยู่ใกล้ๆกันน่ะ มันจะดีขึ้นกว่า กว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีการพูดคุยกัน อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับบางคู่นะคะ สองเหรียญก็เป็นความ พยายามที่จะทำให้มันสมดุลให้มันลงตัวให้มากที่สุดนะคะ แต่มองว่ามันยังอาจจะยังมีความลังเลอยู่ด้วย คือมันแปลไปได้สองทิศทางอะนะคะ เหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าอาจจะหมายถึงว่ากำลังพยายามปรับทั้งสองใบเลยนะคะ หรือมองในอีกแง่มุมหนึ่งทั้งสองใบหมายถึงความสัมพันธ์ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ทั้งสองใบเลย ทั้งสองเหรียญทั้ง Temperance ไม่แน่นอน พร้อมจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าใครจะตัดสินใจยังไงนะคะ ใครจะมีความอดทนอะไรมากน้อยแค่ไหน ยังไม่นิ่งนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่นิ่ง เจ็ดดาบ ยังมีคนที่ไม่ได้พูด ได้คุยกันทั้งหมด มีบางสิ่งบางอย่างแอบซ่อนอยู่ในใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างแอบซ่อนอยู่ ซึ่งไม่รู้หรอกว่าซ่อนอะไรไว้ แต่ไม่ได้บอกอีกฝ่ายหนึ่งทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็นความคิด บางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะหมายถึงว่าใครบางคนรู้สึกว่าเหมือนกับว่า มันมีความพะวักพะวนห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ในความสัมพันธ์ ไหนจะเรื่องงาน ไหนจะความรักก็เป็นห่วงงานก็เยอะอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ทีเนี้ย มันมีสิบดาบด้วยทั้งสิบดาบทั้งเดท มองว่าเร็วๆเนี้ยเร็วๆเนี้ยน่าจะมีการพูดคุยกัน เด็กถือดาบเนี่ยต้องการที่จะเคลียร์ละ มันมีเรื่องที่กวนใจอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็ค่อนข้างกังวลค่อนข้างสูง มีเดอะมูนขึ้นมาด้วย คือไพ่ใบเนี้ยจะคิดคิดหนัก คิดหนักมากเลย น่าจะเป็นฝ่าย ที่ก้าวดาบขึ้นมาแถวบนน่ะนะคะ เมื่อกี้ ค่อนข้างกังวลจัดแล้วก็ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องคุยต้องเคลียร์ว่าจะเอายังไงกันแน่เพราะว่าแปดดาบนี้ต้องบอกว่ามันเป็นความอึดอัดที่ความสัมพันธ์มันไม่มีทางออก ทางออกน่าจะมีทางเดียวคือต้องพูดต้องคุยต้องเคลียร์ต้องจบปัญหาปัญหาอยู่ตรงไหนต้องจบนะคะแต่จะจบยังไงนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแล้วแต่แล้วแต่คู่ว่าปัญหารุนแรงแค่ไหน ห้าเหรียญมันมันมีคนใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกเหมือนตัวเอง ด้อยค่า ตัวเองไม่คู่ควรนะคะอาจจะอยากออกไปจากความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันตัวเองไม่คู่ควรและตัวเองเหมือนกับว่าไม่ได้รับความเอาใจใส่ไม่ได้รับความรักมากเท่าที่ควรถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว เต็มไปด้วยความที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองคือจริงๆในความเป็นจริงอาจจะไม่ขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะคิดไปเองว่า เเขาไม่สนใจเราแฟนไม่สนใจเราอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนตัวเองไม่คู่ควรอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันอาจจะต้องการที่อยากจะจบนะคะคือแปด แปดถ้วยที่ขึ้นมาน่ะใครคนใดคนหนึ่งอยากจะออกจากความสัมพันธ์เต็มทีแล้วค่ะ มัน มันมันเป็นความรู้สึกเศร้าแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างคืออารมณ์มันไม่มีความสุขแล้วอ่ะมันไม่มีความสุขแปดถ้วยแปดดาบอ่ะมัน มันมันหมกมุ่น <laughs> หมกมุ่นคิดอยู่แต่เรื่องนี้แล้วก็เอ่อมันไม่มีทางออกมันทุกข์ประมาณนั้นแหละทีนี้อยากจบแล้วแต่ทีเนี้ยเอ่อขอใช้คำว่าคือบางคนอาจจะบอกว่าเอ่อพอจบเนี่ยเลิกกันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคู่ก็เป็นไปได้แต่สำหรับบางคู่นะคะเป็นการจบในลักษณะเหมือนกับว่า ยังคบกันต่อนะคะแต่ว่าคุยกันแล้วว่าตกลงปัญหาแล้วเนี้ยคุยกันจนเคลียร์จนเข้าใจแล้วแล้วก็คบกันต่อ แต่ความรู้สึกมันจะไม่เท่าเดิมนะคะด้วยความที่มองว่าไพ่เดทเนี่ยมันจริงอยู่ว่ามันเป็นการจบเพื่อเริ่มเริ่มต้นใหม่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเริ่มต้นใหม่กับคนคนเดิมเนี่ยความรู้สึกมันจะไม่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าความรักที่มีให้กันแล้วก็สถานการณ์ความรุนแรงของปัญหานั่นแหละเพราะว่า ต้องใช้คำว่ามันไม่เหมือนกันทุกคนนะคะชาวราศีกุม กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะคือชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าแล้วกงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมามันชีวิตเราจะหมุนไปข้างหน้าแล้วแต่ว่า มันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่ามันจะย้อนกลับมาที่เดิมหมุนย้อนกลับมาที่เดิมก็เป็นไปได้เหมือนกัน เป็นไปได้ทั้ง ไปข้างหน้ากับคนอื่นหรือเปล่าหรือจะไปข้างหน้ากับคนเดิม สามเหรียญต้องมีการ พูดคุยต้องเคลียร์กัน เคลียร์ชัดๆแหละสามเหรียญกับเด็กเด็กถือดาบอะมองว่ายังไงก็ต้องคุยต้องเคลียร์ทีเนี้ย มันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แล้วล่ะ ผลไม่ต้องไปคาดการผลลัพธ์ไพ่ นักมายากลขึ้นมาหรือ magician ขึ้นมาเราคาดเดาอะไรไม่ได้หรอกไม่รู้ว่าจะออกมายังไงแต่ไพ่นี้เป็นไพ่ของการ พูดคุยเจรจา ขอใช้คำว่าเจรจาด้วยดีนะคะเจรจาด้วยดีจะไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งอะไรมีแนวโน้มว่าจะ ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ อาจจะมีการ เคลียร์ปัญหากันได้เร็วๆนี้แหละ นะคะหนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ยเคลียร์ปัญหากันได้เร็วๆนี้แหละค่ะแต่อาจจะเครียดหน่อยนะคะเครียดแล้วก็ตัดสินใจยากหน่อยมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจของการ ตัดสิ่งตัดสิ่งที่มันเป็นปัญหาในในความสัมพันธ์ออกไปนะคะปัญหาอยู่ตรงไหนจะตัดตรงนั้นแต่มีโอกาสที่จะ ได้มีความสุขหรือมีความสมหวังในต่อๆไปถ้าเราตัดสินใจได้นะคะแต่ทีเนี้ยก็อยู่ที่แต่ละคนแล้วล่ะ แต่หนึ่งดาบขึ้นมามองว่าจริงๆไพ่ของหนึ่งดาบเป็นไพ่ของความสมหวังนะคะขอใช้คำนี้ มันเป็นไพ่ในแง่บวกเป็นไพ่ที่ผลลัพธ์เป็นไปในทางที่ดีเพียงแต่ว่ากว่ามันจะถึงวันนั้นน่ะเราต้องใช้ความเข้มแข็งแล้วก็ต้องใช้ความเด็ดขาดมากๆความเข้มแข็งของจิตใจความเด็ดขาดว่าเราจะต้องเอ่อ ต้องทำอะไรต้องตัดสินใจอะไรยังไงนะคะ โอเคจะประมาณนี้นะคะประมาณนี้ คำตอบอาจจะไม่ได้ครอบคลุมชาวราศีกุมทุกคนนะคะก็ต้องเอ่อให้พิจารณาดูแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรื่องราวมันเลวร้ายไปกว่าชีวิตความสัมพันธ์ของเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันมากนะคะจิตตกเปล่าๆก็ถือซะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราตัวเราเองเราก็ยังต้อง ประคับประคองความสัมพันธ์ของเราหรือตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างตามความเป็นจริงของความสัมพันธ์เราอยู่แล้วตามความรู้สึกของเราถือซะว่าเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะหรือเป็นคำชี้แนะซึ่งอาจจะพอเป็นประโยชน์บ้างแต่อย่างน้อยก็ขอให้ยึดว่าความสุขของเราต้องมาก่อนนะคะชาวราศีกุมความสุขความสบายใจของเรา มาก่อนอย่างอื่นเสมอนะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมทุกคนนะคะไม่ว่าคนโสดคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยขอให้ผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ด้วยดีเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเช็คดวงความรักกันใหม่นะคะวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ